กับสวัสดีคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้ววันนี้เอ๋เรือนทอมาอัปเดตวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลากันเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่ๆที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ติดตามช่องเอ๋เรือนทอมาตลอดเลยนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วเอ๋รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการบูชาวัตถุมงคลนะคะ เป็น ID Line นะคะ ID Line ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะคะ ค้นหาด้วยเบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อ Line จะชื่อสุรัตน์นะคะ หรือใครที่ค้นหาด้วยเบอร์โทรไม่ได้ก็แคปรูปนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ค้นหาด้วย QR code ด้วยรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะคะมาแบ่งปันให้นะคะ มาแบ่งปันให้ หายไปนานเลยนะคะ หายไปนานเลย <laughs> แต่ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วัตถุมงคล รายการแรกที่เอมีอยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นเหรียญเศรษฐีอีสานนะคะ เหรียญเศรษฐีอีสาน เหรียญนี้ออกที่พระธาตุพนมนะคะ หลวงปู่เนี่ยได้เข้าไปปลุกเสกในพระธาตุนะคะ ในพระธาตุรุ่นเศรษฐีอีสานนะคะ ที่ใครๆหลายๆคนกำลังรออยู่นะคะ ได้กลับมาแล้วนะคะ ได้กลับมาแล้ว รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเนาะ เดี๋ยวอีส่องให้ชมกัน เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลย มีรันเลขนะคะ มีรันเลข มีรันเลขให้ทุกเหรียญเลย502 ถ้าดูไม่ผิดนะคะ 502 เศรษฐีอีสานประกันแท้ให้นะคะ ประกันแท้ให้ของหลวงปู่ศิลาประกันแท้ให้ทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า 890 บาทนะคะ 890 บาท แล้วก็เนื้อต่อไปเป็นเนื้อทองฝาบาท ตอนนี้เอได้มาแค่2เนื้อนะคะ ได้มาแค่2เนื้อเท่านั้น แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะหามาได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหายากมากตอนนี้ เศรษฐีอีสานหายากมากๆ <laughs> มีรันเลขนะคะ 9500 เอไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเลข1หรือเป็นเลข0เนาะ เดี๋ยวลองขยายดูก่อน 9500 นะคะ 9500 เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะ หรือเนื้อทองทิพย์นะคะ รายการนี้อยู่ที่ 790 บาทนะคะ 790 บาท แล้วก็รายการต่อไป เป็น ปู่ทวดนะคะ ปู่ทวด ของหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ หลวงปู่ศิลาปลุกเสกออกที่วัด เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เขามีบอกที่หน้ากล่อง นี่นะคะ หลวงปู่ทวดรุ่นเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะคะเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะที่ธรรมอุทยานกาฬสินธุ์ นะคะนี่เลย ข้างหลังมีลันเลขนะคะมีลันเลข รุ่นเหนือดวง จะต้องมีลันเลขนะคะทุกเหรียญเนื้อทองแดง1887นะคะสอนะคะสอย่อมาจาก ศิลานะคะรุ่นเหนือดวง หลวงปู่ทวดนี่ไม่ปลุกเสกก็มีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วมา หลวงปู่ศิลาปลุกเสกอีกนะคะ สุดไปเลย เหรียญนี้นะคะแบ่งที่190 บาทเป็นเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดง เอมีมา2เนื้อ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองฝาบาท เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะประกันแท้ให้นะคะประกันแท้ให้ 1,000,000% เลย1131นะคะ1131ตอกสอเหมือนกันนะคะ190 บาทนะคะ190 บาทเท่านั้น แล้วก็ รายการต่อไป จะเป็น เหรียญพระพุทธชินราชนะคะเป็นรุ่นแรกนะคะพี่เป็นรุ่นแรกด้วยรายการนี้ออกที่วัดโพสีสะอาดนะคะออกปี67นะคะออกปี67ปีที่แล้วนี่เองเนาะเป็นรายการนี้เป็น นี่นะคะ นี่เลย เหรียญพระพุทธชินราชนะคะรายการที่50นะคะอาบเงินพ่นทรายพื้นเหลืองขอบม่วงลงยาจีวร สวยงามมาก พ่นทราย อาบเงินแล้วก็พ่นทรายพื้นเหลืองนะคะลงยาจีวร ไม่แน่ใจว่าข้างหลังเนี่ยเขามีรันเลขหรือเปล่าเนาะพอดีว่า มันอยู่ในซีนโอ้นี่ไงมีรันเลขนะคะมีรันเลขด้วย ไม่อยากแกะซีนเดี๋ยว พยายามส่องเลขก่อน <laughs> พยายามหามุมส่องเลขนิดนึง โอ้โหพี่เลข2หลัก71นะคะ71เลข2หลัก นี่เลยเลข2หลักนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งที่320 บาทนะคะ320 บาทเท่านั้นแล้วก็มีอีกหนึ่งรายการรายการนี้เป็นรายการที่84นะคะ84เนื้อทองแดงผิวรุ้งพื้นฟ้าขอบแดงลงยาจีวร นะคะรายการนี้ก็ เดี๋ยวหาเลขก่อนหาเลข <laughs> มีพี่หลายท่านนะคะเอาเลข run number เนี่ยไปเสี่ยงดวง <laughs> แล้วเขาก็โชคดี41นะคะ41รายการนี้ก็แบ่งที่320เท่ากันนะคะ320เท่ากันเนาะ ต่อไปเป็นพระปิดตา สวยงามมาก เป็นพระปิดตานะคะพระปิดตา อันนี้เป็นกฐินปี67นะคะที่วัดโพสีสะอาดนะคะวัดโพสีสะอาด เลข run number 217นะคะจอจานก็คือเป็นรุ่นของเขานะคะเป็นรุ่นของเขาพระปิดตาจินดามณีมนนะคะพระปิดตาจินดามณีมนนะคะมีโค้ดจอจานไว้นะคะบอกรุ่นไว้เรียบร้อยเลย นะคะรายการนี้แบ่งที่390 บาทนะคะ390 บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไป ก็ยังคงเป็นพระปิดตาอยู่ตะกรุดทองนะคะพี่ตะกรุดทอง <laughs> ใครไวใครได้นะคะตะกรุดทอง ปิดตาเงินล้านนะคะปิดตาเงินล้าน กล่องเขานะคะนี่กล่องเขาจะเป็นแบบนี้พระปิดตาจัมโบ้เงินล้านงานกฐินปี67นะคะ รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันผงธูปนะคะเนื้อผงน้ำมันผงธูปตะกรุดทองคำ1ดอกนะคะรายการนี้ นี่เลยตะกรุดทองคำ1ดอก390 บาทเท่านั้นใครไวใครได้นะคะเอแบ่งให้ในราคา390 บาท ราคาเดียวกันเลยอันนี้ทองยิบยับเลยเห็นไหมคะ รายการนี้ทองยิบยับเลย ปิดตาเงินล้านนะคะรายการนี้เป็น เนื้อผงน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีนะคะตะกรุดทองแดงนะคะ เป็นแร่เหล็กน้ำพีด้วยมีหน้าล่ะมีวิบวับวิบวับด้วย390 บาทเท่ากันนะคะใครไวใครได้เนาะใครอยากได้ตะกรุด ทองคำก็ รีบทักเข้ามานะคะเอแบ่งให้ราคาเดียวกันนะคะเพราะว่าเอไปลุ้นมาเอไปปิดลุ้นมาแล้วเอก็มาเปิดเจอนะคะตะกรุดทองคำเอก็แบ่งให้ในราคาเท่ากันเลย นะคะใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ 0924360245นะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาต จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปเนาะ เอ๋เรือนทอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ